ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำอาหารนกกระทา ที่ผมให้กินเป็นประจำนะครับ ก็จะมี อะไรเนี่ย หัวอาหาร นกเขานะครับ มี อะไรเนี่ย มิลเลตสีขาว แล้วก็มิลเลตสีขาวดำอาหารรวมนะครับ แล้วก็หัวอาหารไก่ อันนี้หัวอาหารหมูนะครับ ก็อาหารนกเขาถุงหนึ่ง ไข่ไก่ใช้เป็น3 ฟองนะครับ เดี๋ยวจะเทผสมกันเลยนะครับ เดี๋ยว ไข่ไก่ สูตรนี้จะบำรุงนกได้ดีนะครับ นี่ครับ อันนี้มิลเลตขาวเทหมดเลย เดี๋ยว อันนี้มิลเลตรวมหัวหางนกเขาชวาหรือเปล่า ก็หัวหางนกเขานะครับ ท่านใด อยากใส่ข้าวโพดเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ ผมไม่ได้ใส่ นะครับเทไปเลยอย่างละถุง อย่างละถุง มีบางท่านก็จะใส่แบบ ผงบำรุงไก่ชนด้วยนะครับ ใส่ด้วยก็ดีครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ให้ นี่หัวอาหารหมูนะครับ อาหารหมูก็เทลงไปเลย แล้วก็หัวอาหารไก่ ใส่ไปเลย อันนี้อยู่ ได้หลายเดือนเลยครับ แล้วก็คลุกกัน คลุกให้เข้ากันเลยนะครับ ตรงนี้จะบำรุงนกดีนะครับ มีส่วนของหัวอาหารหมูด้วย นกจะไม่ขี้แตกนะครับ ท่านใด ซื้อเม็ดถั่วเขียวกับข้าวโพดมาใส่เพิ่มก็ได้ครับ ให้มันมีแป้งเยอะๆหน่อย แต่ของผมไม่ใช้ อันนี้ไข่ไก่ ไข่ไก่ใส่แล้วแต่ครับ3 ฟอง 4 ฟอง 5 ฟองก็ได้ ได้หมดครับ ตอกเข้าไปเลย เปลือกนี่ไม่ต้องทิ้งนะครับ ขยำใส่เลย อยู่ดีกินดีนะครับนกบ้านนี้ โอเคครับเปลือกไข่ก็บี้ใส่เลยครับ ทุบก็ได้ครับเอาใส่ถุงแล้วทุบเอา มันมีโปรตีนนะครับ โอเคใส่ไปเลยครับเปลือก ไม่ต้องทิ้ง ขยำเข้าไปครับขยำให้เข้ากันเลย ขยำให้เข้ากันแบบนี้เลยนะครับ ขยำให้ทั่วไปเลย ท่านใดเลี้ยงนกน้อยก็ไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ครับแบ่งทำทีละนิดทีละนิด อันนี้ผมนกหลายตัวก็เลย ให้กินเยอะหน่อย ไข่ก็จะช่วยเป็นโปรตีนให้นกนะครับ พยายามให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดครับ ตากให้แห้ง นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นกก็ จะกินปุ๊บก็บำรุงนกด้วยนะครับเนี่ยเปลือกไข่นกก็ไม่ได้ทิ้ง เป็นโปรตีนอย่างดีนะครับ ครับผมก็เสร็จที่เรียบร้อยครับแล้วก็เอาไปตากครับ ตากให้แห้งนะครับแล้วก็ให้นกกิน ถ้าตากไม่แห้งเดี๋ยวมันจะขึ้นเชื้อรานะครับ ก็ เสร็จแล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ